ขอคนละหนึ่งไร่นะครับเด้อขอคนละหนึ่งไร่กินแล้วที่เต้นให้เบิ่งเต้นกุ้งเต้น
เต้นกุ้งเต้น
เอามาแม่พี่น้อง ก้อยกุ้งอีกแล้วมื้อนี้กินก้อยกุ้งโซ่อีกแล้ว กุ้งยั่วๆครับผม ช่วงนี้หาปูหาปลาลำบากพี่น้องบ่หมานหนาแล้งเป็นจังซี่แหละพอได้ก็ได้แต่กุ้งนี่แหละก็เลยสิเอามาก้อยยั่วๆกินโซ่ให้เบิ่งบู๊ย พริกเขือลูกโดด มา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 กุ้งสดๆพี่น้อง มา คำใหญ่ๆ กุ้งสดๆหาเอง ผมก็ไปประกอบ กุ้งหวานพี่น้อง กุ้งสดๆธรรมชาติหวาน อืม อืม เผ็ดขึ้นดังเลย กินกุ้งเต้นโซ่พี่น้องมื้อนี้คลิปบ่ คลิปบ่มีแล้วคลิปหาปูหาปลาบ่มีแล้ว บ่หมานหาแล้วก็บ่หมาน เลยบ่มีคลิปให้เบิ่ง ก้อยกุ้งให้เบิ่งมื้อนี้ ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเด้อขอคนละหนึ่งไลค์กินแล้วที่เต้นให้เบิ่ง เต้นกุ้งเต้น สุดยอด อืม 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 กดได้ยังกดได้ยัง คนละหนึ่งไลค์เดี๋ยวสิเต้นแล้วสิเต้นให้เบิ่งแล้ว กินกุ้งเต้นก็ต้องเต้น <laughs>